วัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์จริง หรือแค่สิ่งที่เราเชื่อ โดยหลวงปู่ดูลย์ อตุโล บางครั้งชีวิตก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่เราหวังไว้ เราทุกคน ต่างเคยมีช่วงเวลาที่อยากได้ใครสักคน หรืออะไรบางอย่างไว้เป็นที่พึ่ง ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่เข้มแข็งนะครับ แต่เพราะเราอยากมีบางสิ่งที่ช่วยประคองใจ ให้ผ่านพ้นอุปสรรคและความไม่แน่นอนของชีวิตไปได้ และสิ่งที่หลายคนเฝ้ามองหา ก็คือวัตถุมงคล แต่วัตถุมงคลนั้น ช่วยเราได้จริงหรือ เรามารับฟังเรื่องราวคำสอน จากหลวงปู่ดูลย์ อตุโลกันครับ ในเรื่อง วัตถุมงคล ศักดิ์สิทธิ์จริง หรือแค่สิ่งที่เราเชื่อ โดยเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ ได้นำมาจากหนังสือ พระราชวุฒาจารย์ หลวงปู่ดูลย์ อตุโล เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัย หลวงปู่ดูลท่านได้เล่าว่า ครั้งหนึ่ง มีพวกสาธุชน ปัญญาชนกลุ่มหนึ่ง มาสนทนาธรรมด้วย และถามท่านว่า วัตถุมงคล มีความศักดิ์สิทธิ์จริงหรือ หลวงปู่จึงได้สร้าง หรืออนุญาตให้สร้างเหรียญขึ้น หลวงปู่จึงวิสัชนาว่า พวกท่านทั้งหลายแสดงความสนใจในการบำเพ็ญภาวนา ก็พากันบำเพ็ญภาวนาไป ไม่ต้องไปห่วงไปสนใจกับวัตถุมงคล อันเป็นของภายนอก แต่สำหรับผู้มีจิตใจเพลิดเพลินอยู่ ยังยินดีในการเกิดตายในวัฏสงสาร ยังไม่สามารถหันมาสู่การปฏิบัติธรรมได้ ก็ให้อาศัยวัตถุภายนอก เช่นวัตถุมงคล เช่นนี้เป็นที่พึ่งไปก่อน อย่าไปตำหนิติเตียนอะไรเลย ครั้นเขาเหล่านั้นประสบเหตุเพศภัย มีอันตรายแก่ตน และเกิดแคล้วคลาดด้วยคุณแห่งพระรัตนตรัยก็ดี โดยบังเอิญก็ดี ก็จะเกิดความเลื่อมใสศรัทธา ในพระพุทธศาสนาได้ในภายหลัง ซึ่งก็จะเป็นเหตุให้เจริญงอกงาม ในทางที่ถูกต้องได้เอง สำหรับผู้ที่มีศรัทธามากแล้ว ชอบการบำเพ็ญภาวนาจิตใจ ในธรรมปฏิบัติอันยิ่งยิ่งขึ้นไป ในเรื่องวัตถุมงคลนี้ หลวงปู่จะบอกตามสัจธรรมว่า ไม่มีอะไร เป็นเพียงช่วยด้านกำลังใจเท่านั้น หลวงปู่มักกล่าวว่า เอาไปทำไม ของที่ต้องเป็นภาระ ต้องเอาใจใส่ดูแล ของที่ต้องทิ้งเสียในภายหลัง แล้วท่านก็สอนเป็นปริศนาธรรมว่า จงเอาสิ่งที่เอาได้ จงอย่าเอาสิ่งที่เอาไม่ได้ ถ้ามองในแง่ของปุถุชนสามัญธรรมดาแล้ว ความศักดิ์สิทธิ์แห่งคุณพระรัตนตรัย ย่อมมีปรากฏเป็นอัศจรรย์ได้ ดังเช่นพระพุทธานุภาพแห่งพระบรมศาสดา ที่ได้ทรงแสดงแก่เหล่าเดรัจฉีนอกศาสนา ดังนั้นความอัศจรรย์ของอานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย จะบังเกิดคุณประโยชน์อย่างไร ขอท่านทั้งหลายพิจารณา ถือเอาตามสมควรแก่ตนเถิด โดยเหตุที่หลวงปู่ถือธุดงควัตร ท่านจึงมีความยินดีในการบิณฑบาตเป็นวัตร และได้ประพฤติปฏิบัติมาอย่างสม่ำเสมอ จนกระทั่งมาในระยะหลัง เมื่อท่านชราภาพมากแล้ว ประกอบกับอาพาธ ขาข้างซ้ายเลือดลมเดินไม่สะดวก และบรรดาภิกษุสามเณร พยายามวิงวอนขอร้อง ให้หลวงปู่งดออกเดินบิณฑบาตนอกวัด ขอให้ท่าน รับบิณฑบาตภายในวัดเท่านั้น โดยภิกษุสามเณรจะพากันใส่บาตรท่านที่วัดในตอนเช้าด้วย ถ้าหลวงปู่ ยังคงออกบิณฑบาตนอกวัดอยู่ และเกิดอาพาธระหว่างทาง เท่ากับว่าจะยิ่งทำให้ลูกศิษย์ลูกหาและญาติโยมเกิดความลำบากใจเป็นแน่แท้ หลวงปู่ได้แต่เพียงหัวเราะ และยอมอนุโลมตาม ครั้นเมื่อภิกษุสามเณรและญาติโยมใส่บาตรให้ท่านแล้ว ท่านก็จะฉันภัตตาหารที่ได้รับจากบาตรนั้น โดยปกติหลวงปู่ฉันแต่น้อย เป็นผู้เจริญด้วยยถาลาภสันโดษ คือยินดีในของบริโภคตามมีตามได้ เมื่อรับการถวายมาอย่างไร ท่านก็ยินดีอย่างนั้น ไม่เดือดร้อนเรื่องการขบฉัน ไม่ฉันพรางดื่มน้ำพราง เพราะจิตวิญญาณไม่เร่าร้อน ไม่เคยตำหนิหรือชมเชยอาหารที่สาธุชนถวายว่า สิ่งนี้อร่อย สิ่งนี้ไม่อร่อย หรือวันนี้มีอาหารถูกปาก อย่างนั้นไม่ถูกโรคกัน เหล่านี้เป็นต้น อาหารจะจืดจะเค็มอย่างไร ท่านก็ไม่เคยเรียกหาอะไรเพิ่มเติม ประเคนอย่างไรก็ฉันอย่างนั้น ทำให้ภิกษุสามเณรที่เป็นอุปถากท่าน ถึงกับละเลยเลินเล่อ เมื่อต้อนรับอาคันตุกะอยู่บ่อยๆ ลูกศิษย์ลูกหาบางท่านมีนิสัยตรงข้าม จึงถูกหลวงปู่ดูเอาว่า แค่นี้ก็ทนไม่ได้ แล้วจะทำอะไรได้ ในระหว่างการขบฉัน หลวงปู่มีความสำรวม ระวัง ไม่บกพร่อง ในข้อวัดปฏิบัติที่เคยได้รับอบรมมา ไม่นิยมพูดในขณะฉัน เมื่อมีผู้ถาม ถามไถ่ท่านก็จะตอบเมื่อจำเป็น และไม่มีข้าวอยู่ในปาก ไม่มีการชะเง้อทักทาย โบกเวกกับญาติโยม ปริมาณการฉันของท่านก็เป็นไปตามปกติธรรมดา มีน้อยก็ฉันเท่าที่มี มีมากก็ฉันพออิ่มเท่าที่เคย เมื่อเสร็จจากภัตกิจแล้ว หลวงปู่มักจะเดินจงกรม ทำตามพระวินัยและข้อวัด ปัจจัยอื่นๆ นอกจากอาหารก็ทำนองเดียวกัน เมื่อมีลาภสักการะมาก ท่านไม่เคยสั่งสม คอยดูแลพระเณรที่ขาดแคลนตามวัดต่างๆอยู่เสมอ ที่ไหนขาดก็แบ่งปันไปให้ทั่วถึง เมื่อถึงคราวมีน้อยก็ว่ากันไปตามมีตามเกิด หลวงปู่ไม่เคยปรารถนาอยากได้อะไร เช่น ร้อนมากถ้ามีแอร์ก็จะดี หรือว่าแก่มากแล้ว ไปมาลำบาก มีรถยนต์นั่งติดแอร์เย็นๆสักคันก็เหมาะ ตามแบบอย่างที่เรียกกันขำๆ ทำนองประชดว่ายถาโลภะสันโดษ หรือยถาราคะสันโดษ คือยินดีตามแต่ความโลภ หรือความทะยานอยากในกามสุข จะบงการให้เป็นไปอย่างนี้ เป็นการไม่สมควร แต่ในวิสัยสมณะ คือการเจริญด้วยลาภสันโดษ หมายถึงการยินดีในของบริโภคตามมีตามได้ มีน้อยก็ใช้น้อย ไม่มีก็ไม่ต้องใช้ มีมากก็ใช้เท่าที่จำเป็น ไม่ดิ้นรนแสวงหา ท่านเจ้าคุณพระโพธินันทมุนีเล่าให้ฟังว่า ในอดีตท่านมีความไม่ค่อยดีอยู่อย่างหนึ่ง คือทั้งที่พยายามปฏิบัติตามคำสั่งสอนของหลวงปู่และครูบาอาจารย์ทั้งหลาย แต่ก็สังเกตตัวเองได้ว่า ถ้าวันไหนมีภัตตาหารเป็นปกติธรรมดา เช่นน้ำพริกผักต้ม หรืออาหารพื้นบ้านทั่วๆไป ก็มีความสุขกายสบายใจเป็นธรรมดา ตามความเคยชิน แต่ถ้าวันไหนมีอาหารที่พิเศษพิสดารขึ้นกว่าปกติ ก็ชักจะรู้สึกสนุกสนานผิดธรรมดาไปหน่อย จนกระทั่งเกิดความรำคาญตัวเองขึ้นมา จึงต้องแก้ไขดัดนิสัยตัวเอง ด้วยการฉันเฉพาะอาหารผักเสียบ้าง ให้มันรู้สึกยากลำบากต่อการได้มายิ่งขึ้น ให้รสชาติอาหารเป็นธรรมดาธรรมดามากขึ้น ด้วยเหตุนี้เอง ทำให้เกิดความคิดขึ้นมาอย่างหนึ่งว่า พระเถระก็ดี อุบาสกอุบาสิกาก็ดี ที่เจริญด้วยการปฏิบัติธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ชะรอยจะตัดความยินดีในรสอาหารเสียได้ จึงไม่ยินดียินร้ายในรสอาหารเสียเลย ไม่ว่าจะเป็นอาหารอะไร ล้วนพอใจทั้งสิ้นที่จะได้รับ ไม่รู้สึกรังเกียจ ไม่รู้สึกอร่อยหรือไม่อร่อย ไม่เรียกร้องการปรุงรสเพิ่มเติม นับว่าเป็นที่น่าชื่นชม ควรคารวะยิ่งนัก ครั้นคิดได้เช่นนี้แล้ว จึงเข้าไปหาหลวงปู่ และกราบเรียนท่านถึงความคิดของตน พร้อมทั้งขอทราบความคิดเห็นของท่าน หลวงปู่บอกว่า เข้าใจถูกครึ่งหนึ่ง เข้าใจผิดครึ่งหนึ่ง แต่ก็เป็นการดีแล้วที่มาพบ เพื่อพยายามทำความเข้าใจ แล้วหลวงปู่ก็อธิบายต่อไปว่า ที่ว่าเข้าใจถูกนั้น ก็คือท่านปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบแล้ว สามารถตัดความยินดีในรสอาหารได้จริง ที่ว่าผิดนั้น ก็เพราะท่านมีความรู้สึก รับรู้ถึงรสอาหารได้เป็นอย่างดี ผิดคนธรรมดาสามัญ ทั้งนี้เนื่องจากธาตุขันธ์ของท่านบริสุทธิ์ หมดจดแล้ว สะอาดแล้ว ด้วยการชำระล้างแห่งธรรมอันยิ่ง ประสาทรับรู้รส อันประกอบด้วยเส้นตั้งพัน ตามที่ปรากฏในพระธรรมบทขุททกนิกาย ต่างก็ปฏิบัติหน้าที่ รับรู้รสของตน ได้อย่างอิสระเต็มที่เต็มทาง ตามความสามารถแห่งคุณสมบัติของตน จึงรู้รสชาติต่างๆได้อย่างชัดเจนละเอียดละออ ไม่ขาดไปแม้แต่รสเดียว และแต่ละรสมีรสชาติขนาดไหนก็รู้สึกได้ เสียแต่ว่าไม่มีคำพูด หรือภาษาที่บัญญัติไว้ ให้พออธิบายได้เข้าใจเท่านั้นเอง ซึ่งด้วยภูมิธรรมของปุถุชนสามัญธรรมดา หากสามารถรับรู้รสชาติแห่งปานนั้นได้ น่าที่จะต้องเกิดคลั่งไคล้ไหลหลงอย่างแน่นอน ถ้าได้บริโภคอาหารที่สมบูรณ์ด้วยคุณค่าและรสชาติจริงๆ ดังนั้นไม่ว่าอาหารนั้นจะได้รับการปรุงแต่งให้มีรสชาติมาก หรือรสชาติน้อยอย่างไร รสชาติบรรดาที่มีอยู่ในตัวอาหารนั้นๆ ท่านที่ปฏิบัติชอบแล้ว ก็สามารถรับรู้ได้จนครบถ้วนทุกรส แต่เมื่อรับรู้แล้วก็หมดกันเท่านั้น ไม่เกิดความยินดีพอใจสืบเนื่องต่อไป หวนคิดขึ้นมาได้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งหนึ่ง ครั้งนั้นสามเณรสองรูป เสร็จจากการศึกษาพระปริยัติธรรม แล้วนั่งพักผ่อน อยู่ใต้ต้นไม้หน้ากุฏิ ถกเถียงกันอยู่ ถึงคุณแห่งพระอรหันต์ที่ศึกษามาจากห้องเรียน สามเณรใหญ่ชี้แจงว่า พระอรหันต์นั้นละกิเลสได้หมดสิ้นแล้ว ไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอะไรทั้งนั้น หมดความยึดมั่นถือมั่นโดยสิ้นเชิง สามเณรน้อยเถียงขึ้นทันทีว่า พระอรหันต์ของหลวงพี่ช่างน่าเวทนานัก เหมือนเสาต้นหนึ่ง ก้อนหินก้อนหนึ่ง จะเกิดน้ำท่วมไฟไหม้ก็ไม่รู้อะไรเลย คงจะต้องตายเสียเปล่า และยังเป็นบุคคลที่ไร้ประโยชน์สิ้นเชิง ขณะที่วิวาทะกำลังดำเนินไป ก็มีเสียงกระแอมดังขึ้นจากกุฏิ สามเณรทั้งสองจึงสามัคคีกันหลบหนีไป ครั้นข้อถกเถียงนี้ล่วงรู้ถึงหลวงปู่ ท่านก็บอกว่า แม้จะเป็นการถกเถียงเอาชนะกัน แต่ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตที่น่าพินิจพิจารณา แล้วหลวงปู่ก็อธิบายว่า จิตเป็นสภาพรู้อารมณ์ ตราบใดที่มีจิต การรับรู้อารมณ์ก็ย่อมมีเป็นธรรมดา โดยไม่ต้องสงสัย ดังนั้น บุคคลธรรมดารับรู้อารมณ์อย่างไร พระอรหันต์ก็ย่อมจะต้องรับรู้อารมณ์อย่างนั้น และการรับรู้อารมณ์ของท่าน น่าจะเป็นไปด้วยดี ยิ่งเสียกว่าคนธรรมดาสามัญด้วยซ้ำ เพราะจิตของท่านไม่มีเมฆหมอก คือกิเลสปกคลุมอยู่ อันจะทำให้ความสามารถรับรู้อารมณ์ลดลง ดังนี้การกล่าวหาว่าพระอรหันต์ไม่รับรู้อะไร ไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรทั้งนั้น จึงไม่ถูกต้องอย่างแน่นอน ส่วนการที่ท่านหมดความยึดมั่นถือมั่นโดยสิ้นเชิงนั้น ย่อมหมายความว่า แม้กระทั่งความไม่ยึดมั่นในสิ่งหนึ่งสิ่งใด ก็ย่อมไม่มีแก่ท่าน กล่าวคือท่านหมดทั้งความยึดมั่นถือมั่น และความไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่มีทั้งความพอใจในสิ่งใด ทั้งความรังเกียจในสิ่งใด ดังนี้จึงจะเรียกว่าโดยสิ้นเชิงได้ จิตของท่านจึงลอยเด่นเหนือความดึงดูด และผลักดันต่อสรรพสิ่ง เป็นอิสระชั่วนิรันดร หลวงปู่ได้ชี้แนวทางพิจารณาว่า อย่าพยายามทึกทักเอาเอง ตามความรู้สึกของตนว่า พระอริยบุคคลไม่ว่าในลำดับใด เป็นบุคคลที่มีอะไรผิดแปลกไปจากคนธรรมดาสามัญ ท่านก็มีอะไรทุกอย่างเหมือนกับคนธรรมดา ทั้งร่างกายและจิตใจ หรือถ้าจะว่าให้ถูก ท่านเสียอีกเป็นธรรมดาสามัญ ปุถุชนต่างหากที่มีอะไรผิดธรรมดา วิปริตไปด้วยการปรุงของกิเลสตัณหา อันเป็นเหตุแห่งทุกข์ พระอรหันต์ท่านเป็นปกติธรรมดา พ้นจากการปรุงแต่ง จึงอยู่อย่างไม่มีทุกข์ พระอริยบุคคลที่รองลงมา ก็มีการดำรงอยู่อย่างมีทุกข์มากขึ้นตามลำดับ และกำลังดำเนินไปสู่การดำรงอยู่อย่างไม่มีทุกข์ต่อไป ก็แลการดำรงอยู่อย่างไม่มีทุกข์นี้ ย่อมเป็นยอดปรารถนาของสัตว์โลกทั้งมวล สรรพสัตว์ทุกหมู่เหล่าที่วิ่งเต้น ดิ้นรนอยู่ด้วยประการต่างๆทุกวันเวลานี้ ก็ล้วนแต่เพื่อจุดประสงค์ ที่จะระงับดับทุกข์ของตน ดับทุกข์ของตนอย่างเดียวเท่านั้น ไม่ได้เป็นไปเพื่อประการอื่นใดเลยแม้แต่น้อย เมื่อหิวก็สอดแสวงหาอาหาร เมื่อเกิดโรคภัยก็วิ่งหายารักษาโรคเป็นต้น จะเห็นนะครับว่า ของขลังอาจช่วยให้เรารู้สึกอุ่นใจ แต่ของที่แท้จริง คือใจที่ไม่ยึดไม่หลง ไม่หวังพึ่งสิ่งภายนอกเกินจำเป็น หลวงปู่ดุลท่านไม่ได้ห้ามการพึ่งวัตถุมงคล แต่ท่านชี้ให้เห็นว่า ของนอกตัวพอช่วยได้ แต่ของในใจต่างหากที่พาให้พ้นทุกข์ ขอเพียงเราเริ่มฝึกใจ ยึดให้น้อยลงปล่อยวางให้มากขึ้น วันหนึ่งเราจะพบว่า สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในชีวิตของเรา ก็คือใจที่ฝึกดีแล้ว ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขทางธรรมให้กับทุกๆท่านได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องสารธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมสร้างกุศล ในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ